โอเคครับวันนี้ก็เป็นของแถมนะ หลังจากจบซีรีส์แล้วก็ ผมก็ได้ไปทำการเสกของมานะ นี่พวก Stardust Fragment Nebula Fragment อะไรเงี้ย แล้วก็ไอตัวเนี้ย เอามาลองใส่กันดู มันจะเป็นยังไง โอ้ เป็นอุปกรณ์ขับขี่ขั้นเทพ อาจจะมีความเร็วไม่สูงมากแต่ว่าคือบินได้ไม่จำกัดอะ เราจะอยู่บนนี้แล้วก็ ที่ผมไปตีแบบแตกมา ก็ยิงไม่ได้ด้วย ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ฮะ อ๋อขุดบล็อก โอ้ ผสมเป็น drill containment อุ้ยมันขุดเร็วไหม โอ้ขุดเร็วมาก เร็วเร็วจัดเลยนะ ตัดไม้ได้ไหม เฮ้ยตัดได้วะ โอ้สุดยอดสุดยอด อันที่สองก็คือ ตัวนี้ คือ Vampire Knife เดี๋ยว ก็คืออาวุธที่เราพยายามจะแบบไปฆ่าไอ้ตัวในคริมสันอะไอ้คิงสลามอะเพื่อให้ได้มานะ ก็มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไม่รู้ว่ามันดีขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่า มาลองเสกตัว อัลชิทรูมา เหมือนเดิมอะเป็นตัว test เราอะ อัลชิทรู เนี่ย ไอความสามารถของอันนี้อะ ก็คือสมมุติว่ามันดูดเลือดได้อะเอาง่ายๆเดี๋ยวเนี่ย แต่มันจะมีแสงสีแดงเนี่ยแล้วก็เป็นสีเขียวเพิ่มที่ตัวเราเนี่ยคือดูดเลือด แต่มันไม่ได้แรงขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ โอเค แตกพ่ายไปตัวนี้ ต่อมา เรามาลอง test ไอตัว SDMG ดีกว่า นี่ผมไปตีแตกมาแล้ว คือ DPS มันอยู่ที่ประมาณ 3,000 เลยนะ ที่ผม test มา แต่ว่าไอตัวนี้อ่ะ ที่มันเป็น Unreal อ่ะ คือมันอยู่ที่ 3,100 3,200 ก็แรงกว่า แบบว่า พลังของ Unreal ต่อมาสิ่งที่ทำก็คือ อ๋อ เดี๋ยว เก็บของอย่างที่ไปให้หมด ผมจะมาโชว์ว่า เดี๋ยว luminite bar เราล่ะ เซต ของแต่ละอัน นี่คือเซตไอ้ลูน่าฮุกก็เอามาด้วยก็ได้มา ลูน่าฮุกเนี่ยมันจะคล้ายๆกับของ มันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสายมันจะไม่ยาวเท่าของเรานะ แต่มันจะมีความสามารถพิเศษบางอย่าง ที่จะต่างกัน เว้ย จำไม่ได้เหมือนกันว่าความสามารถมันคืออะไร จำไม่ได้อะแต่มันมีความสามารถพิเศษสักอย่างเนี่ยผมเคยไปอ่านมา แล้วก็ดูดิระยะมันยาวกว่าของตัวแมงมุมด้วย แต่แมงมุมมันได้8ขา มันค่อยๆไต่ได้อะมันแบบแปลกๆอะ ช่างมันเถอะเราต่อมาเรามาดูเซตอุปกรณ์กันดีกว่า มาอันดับแรกคือ Stardust Wing คือปีก4อัน Nebula Mantle Vortex Booster แล้วก็ Solar Wings มาดูกันก่อนว่าไอ้ Hoverboard ของเราเนี่ย จากตรงนี้เนี่ยถ้าปีนขึ้นไปจะได้ประมาณเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ 730 กว่าเกือบ 740 ถ้าเป็นตัวเนี่ย Stardust ก็คือปีกพับพับพับ โอ้จาก 700 กว่านี่มาประมาณ 900 กว่าเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมาก ถ้าเป็นแต่ว่ามันอันนี้มัน dash ไม่ได้ใช่ไหมฮะ hover ไม่ได้เป็น Nebula Mantle เมื่อกี้อยู่ที่ 900 กว่าแล้ว 930 940 อยู่แหละ ว่าจะกากกว่าไหน <laughs> โอ้ ไม่เป็นสีทองด้วยเป็นสีแบบส้มๆ โอ้ มา ถ้าเป็นตัว Vortex Booster ก็อยู่ที่ 790 กว่า แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเหลือแค่โซล่าเท่านั้นนะที่อาจจะสู้กับตัวนี้ได้ ดูกันว่าจะล้มแชมป์ได้ไหมโอ้ดูพุ่งเร็วงั้นน่ะ 90ก็พอๆกันอะแต่ปีกนี้มันดูใหญ่กว่าเนาะดูดิ แต่นี่เป็นเส้นๆนี่มันเป็นแบบเป็นทอเต็มผืนแล้วเป็นตื่นอะ โอเค ต่อไปก็เป็นเส้นเกาะเนาะ ผมจำได้ว่าเกาะโซล่าเนี่ยถ้าที่ไปอ่านมาเนี่ย เดี๋ยว นี่ก็ไม่มีอะไรหรอกกากๆเพราะว่าเทียบกับไอตัวที่ขุดอันนี้แล้วอะมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วที่ขุดอะ ที่ผมไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้เดี๋ยวค่อยเข้ามาเล่นๆกัน นี่ เซตนี้จะเป็นตัวแบบ เนี่ยคือมีตัวแบบเป็นจินนี่คุ้มครองอะ แล้วก็เพิ่ม minion เนาะเนี่ยก็คือ เสร็จก็คือถ้าเรากด ลากสองครั้งเนี่ย minion มันจะพุ่งไปตรงที่ที่เราแบบลากเมาส์เลยที่ที่แบบเราเมาส์วางไว้อะ โอเค นี่ก็ทิ้งไปเถอะชุดกากๆเราหมดยุคนั้นละ จริงๆตามจริงก็ยังอยู่นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ล่ามากขนาดนั้น ต่อมาก็เป็น เซตของ นี่ครับมอร์แกนเมอริต เนบิวล่า เวลาที่เป็นสายเวทเนาะ ก็คือเพิ่ม damage เวท อ๋อถ้าแบบว่าเราตีมอนเนี่ยมันจะได้ booster ด้วย ไม่รู้ booster ที่พูดถึงคืออะไรเดี๋ยวลองดูดิ เนี่ยอ๋อเนี่ยเป็นลูกไฟเป็น booster โอ้ได้ damage เนบิวล่า อ๋อเป็น mana โอ้มี mana regen มีลูกไฟ life เพิ่ม life regen โอเคน่าจะมีสามแค่อันแค่นี้แหละมั้ง โอ้เป็นลูกไฟวิ่งรอบๆตัวด้วยเท่มาก ต่อมาก็เป็นเซตของ ไฟเอาเดี๋ยว เป็นคราฟเนบิวล่าอันนี้มา ยัดเถอะเราไม่ได้เล่น summon อยู่ละ ก็เป็นเซตของ Vortex Vortex นี่คือเซตของ ไอตัว ตีไกล นี่ เซตเนี่ยก็คือ กดลง2ครั้งเพื่อ stealth แต่ก่อนนะถ้าเป็นชูชูไม้มันจะ stealth ให้ใช่ไหมแต่อันนี้ ต้อง2ครั้งก็จะ stealth stealth คล้ายๆกับ ของมีดอันนี้นะก็คือ stealth อะ แต่ว่าเดินช้า นี่เดินเร็วกว่าด้วย แต่ว่า stealth mode ของอันนี้นะมันดีขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะมันยังแบบพอเห็นร่องรอยอยู่นะ ก็นั่นแหละ ก็ มันเพิ่ม damage เยอะอะเนี่ย <laughs> Increase rank ability and reduce chance for enemy to target you โอเค เพิ่มความสามารถในการตีไกล แล้วก็ลด ความสามารถของ ก็คือ แต่ว่ามันก็ดีนะ ก็คือถ้าเราแบบว่าอยากเพิ่มแค่ damage ใช่ไหมล่ะเช่นเราเจอเอาชุดตัว ในแบบเรา เนี่ยเราเจออย่างนี้ แค่กด2ครั้งแล้วก็ยิงอ่ะ แบบไม่ต้องรออ่ะ <laughs> แบบ easy มาก เรามาวางเสาเล่นๆกันดีกว่า โมโนลิทเนี่ย โอ้ คือ เป็นทัวร์ตัวสร้างบรรยากาศใช่ไหม เปิดพร้อมกันนะ มันเป็น tier อยู่ ก็คืออันนี้ tier สูงกว่าใช่ไหมโอเค โอเค ไปก็เป็นโซล่า เว้ย โอเคเส้นของโซล่า โซล่าเนี้ยจะ tier ต่ำกว่าไอ้ตัวนี้นะ น่าจะเรียงอย่างนี้เลย เดี๋ยวเป็นสีม่วงใช่ไหมเป็นสีม่วงกลายเป็น สีเขียว โซล่าเนี่ย tier ต่ำสุด แต่มันก็จะดูอบอุ่นดี มันเหมือนไฟธรรมดานะ นี่คือเหมือนมีฟิลเตอร์รูปภาพ ก็ฉากหลังก็ดูสว่างขึ้นนะ โอเค กล่องโซล่าเนี่ยจะมีการ dash กับเป็นออร่า การ dash ออร่าลด damage ก็คือคล้ายๆกับของไอตัวบีเทิลนะ เดี๋ยวเราเสกเอาไม่ได้ละ โอ้เสกนายแบบเลยวะไม่เป็นไรเรามาโชว์ก็ได้ วันนี้ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะไม่มีผลของ dash แล้วนะ มันใช้ผลของอันนี้แทน โอเค ก็สำหรับซีรีส์ Terraria เนี่ยที่อยู่กันมายาวนานขนาดนี้เนี่ยก็ โห เป็นร้อยตอนอะ แต่ก่อนทำคลิปเกมนี่แบบ ไม่กี่ตอนก็เลิกทำแล้วอะ แต่ว่าอันนี้ทำออกมาได้เป็นร้อยตอนก็ ขอบคุณที่ดูกันมาถึงทุกตอนนี้นะครับ ที่จริงเนี่ยผมก็อัดเสร็จไว้แล้วแหละ แต่ว่ามัน อยากให้คลิปในช่องมัน มีการอัพอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับ ผมก็เลยยังไม่ปล่อยทีเดียว แต่ว่าจะปล่อยแบบนาน เข้ามาที่อัพเสร็จเนี่ยก็ประมาณวันที่ 30 ไม่ใช่ 30 เดือนนี้มันมี 29 วัน พอวันที่ 28 กุมภานะ ก็ จบซีรีส์สมบูรณ์แล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมกันมา สวัสดีครับ โอเค